อิมีนาสก,กาเลนะพุทธังอภิปูชยามิอิมีนาสก,กาเลนะธัมมนะังอภิปูชยามิอิมีนาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคขวาพุทธังพัคะวันตังอภิวาเทมิ สวะขาโตภะคาวตาธรรม,มูธรรมังนามสามิสุปฏิปันโนภะคาวโตสาวะกาสังคโคสังคังนามามิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักณะทายะติสาราเนนสหะปัญจศีลานิยาจามะ ุติยามปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะติสารเนนะสหปัญจศิลานิยาจามะตติยามปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัทงสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆสารานาังคะฉามิทุตย p p ิยา,า,า,ามปิพุทธังสารนังคะฉามิทุตยิยามปิธรรมังสารนังคะฉามิทุติยามปิสังฆสารนังคะฉามิตติยามปิพุทธังสารนังคะฉามิต <t> ต <ix i> ิยามปิธรรมังสารนังคะฉามิ ตติยามปิสังคังสรารานคจชามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปัททางสมาธิยามิอธินาธานาเวรมณีสิกขาปัททางสมาธิยามิกาเมสุมิฉาจาราเวรมณีสิกขาปัททางสมาธิยามิ โมสาวาทาเวรมณีสิกขาปัททางสมาธิยามิสุราเมระยะมชัดปามาทฐานาเวรมณีสิกขาปัททางสมาธิยามิสัพพังอปราราทังขมาถเมีพันเตอุกาสะทวารยนะ กัตังสัพพังอปะปราทังขมามัทมีพันเตอุกาสะมามิพันเตอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจาราณสััมัันโนสุขโโโลกวิ i ูอนุต t t a ร o ร u r รรรมมา a ตาทีสัทธาเทวะมนุษาาัังพุทโธภัควาติสวากาโตภัควตาธรโม,มสันทิทโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปนะนาอิโกปัจจัตังเวทิตพโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภัควโตวสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาทิทางจต,ตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสะปุคคลาเอสาะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย ปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชาลีการานิโย ο, อนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติอหังสุขิโตโหมิอหังนิทุโคโหมิอหังอเวโรโหมิอหังอ๊ พยาปโชโหมิอาหังอานิโคโหมิสุขีอตานาังปาริหารามิสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาหุนตุกจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวงแก่กันและกันเลยอัพยาปชาหุนตุกจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเปียดเปลี่ยนซึ่งกันและกันเลยอัศมีคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุกกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดภาหงสหัสสมาธินิมิตะสาวุทานตังคีเมขะลังอธิตะโคละสัตเสนะมาลัง ธานาธิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาะวันตุเตชยมังคลานิมาราติเลกาะมะพิยุชะจิตะสัพพิตตติงโคลำปนาละวะกะมะขามะทัตยขัง ขันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชะยะมังคลานินาลาคีลังคาชาวารังอติมัตาภูตังทาวะคิดจากกามสนีวะสุทารุน,นันตัง เมตามภูเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชัยามังคะลานิอุคิตาขัคามิติหัตถสุทารุนนันตังทาวันติโยชานะปะะถังคุลิมาละวันตัง อิตีพิสังคาตมโนชิตวามุนินโทตันเตชาาะสาภาวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตทะมุทะรังอิวะขะพินิยจินจายะทุตตะาวะจะนังชานะ กายามะเชสันเตสัสนเตนะโสมะวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจะกาวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตะมานางังอติ อันตะภูตังปัญญาปทีปชาติโตชิต,ตวามุนินโทตันเตชะสาภาวัตุเตชะยะมังคะลานินันโทปะนทะพุชะคังวิพุทังมะหิตทิงปุเตนะ เทระผุชะเคนะทะมาปะยันตตอิทุปะเทสวิธีนาคิตวามุนินโทตันเตชะสาภวัตตุเตชะยัมังคลานิทุกขาหักทิทิผุชะเคนะสุทธะ,ะหัดถัง พามะพามหางวิสุทธิชุติมีทิภากาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัต t คาถาโย ο, วาจะโมทิณทิเนสระเตมะตันทีหิตตวานะเนกะวิวิธานิจุปัะาวานิโมขังสุขังอธทิคเมยักนโรสปัญโย